ครับตอนนี้นะครับเรากำลังวุ่นๆอยู่กับ การทำ ทำงานนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ บรรยากาศในห้องเรียน เรียนวิชาศาสนาเปรียบเทียบนะครับ วิชาศาสนาเปรียบเทียบนะครับ ขอบคุณครับ
เออกำลังย่างอยู่
ใส่บ่ละสู
บ๊ายบายปีสองปีสอง
อันนี้จบ
เอ้า
ไหนอยู่ไหนอยู่
ฮะ อะไรอะคอปเตอร์
กลับมากับมันเหรอ ว่าเราใส่เนี่ย นี่มันไว้อยู่สู
ขั้นเหรอมึงแดงเหรอเนี่ย
ไปนี่ มีหัวแล้วเลยสิกลับเลย
เดี๋ยวเบิ่งท่ากี้มาเบิ่งปีเบิ่งศาสตร์กับบ่ขาวมาก
ถ้าคุณมา